ไม่เฉพาะแต่เท่านั้น เมื่อท่านสามารถทำสติกำหนดดูความเกิดขึ้นดับไปของความคิดอยู่ตลอดเวลา นอกจากท่านจะรู้ความเปลี่ยนแปลงของความคิดแล้ว ท่านยังจะสามารถรู้กิเลสและอารมณ์ที่จะพึงเกิดขึ้นภายในจิตของท่าน ความคิดเท่านั้นจะเป็นสิ่งที่มายุแย่ให้เราเกิดความยินดีและความยินร้าย ความคิดบางอย่างเมื่อจิตคิดขึ้นมาแล้วรู้สึกเฉยๆแต่บางอย่างคิดขึ้นมาแล้วรู้สึกเป็นที่พอใจเกิดความยินดี เมื่อท่านรู้ว่าจิตของท่านมีความยินดีท่านก็รู้ทันทีว่าจิตของท่านกำลังจะมีแนวโน้มไปสู่กามตัณหา ถ้าสิ่งใดเกิดขึ้นท่านไม่ท่านไม่พอใจเกิดความยินร้ายขึ้นมา ท่านก็สามารถที่จะรู้ทันทีว่าจิตของท่านกำลังมีแนวโน้มไปสู่วิภวตัณหา ถ้าหากท่านยึดในกามตัณหาวิภวตัณหาคือความยินดียินร้ายทั้งสองอย่าง มันก็เกิดเป็นภวตัณหาขึ้นมา ในเมื่อภายในจิตของท่านมีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาพร้อมอยู่ตลอดกาล ความทุกข์และความสุขจะไม่บังเกิดขึ้นย่อมไม่มี ในเมื่อความทุกข์และความสุขบังเกิดขึ้นทั้งสุขและทุกข์นั่นแหละเป็นฉายาต่อให้ให้เรามองเห็นว่านี่ทุกข์อริยสัจปรากฏขึ้นในจิตของเราแล้ว ในวิธีการกำหนดดูจิตและอารมณ์ภายในจิตจะได้ผลลัพธ์ดังที่กล่าวมานี้ เพราะฉะนั้นขอย้ำเตือนอีกทีหนึ่งว่าการภาวนานี้ต้องทำจิตให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึก แม้แต่เพียงท่านกำหนดทำสติตามรู้การยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดเพียงแค่นี้ ท่านอย่าเผลอไปคิดว่าการปฏิบัติอย่างนี้เป็นการปฏิบัติง่าย การทำสติตามรู้การยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดเป็นของปฏิบัติยาก แต่ฟังดูแล้วเป็นเรื่องเผินๆถ้าจะเอากันจริงจังแล้วนั่งหลับตาบริกรรมภาวนายังง่ายกว่า แต่ว่าเมื่อเราฝึกหัดทำสติตามรู้การยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิด ถ้าท่านผู้ใดตั้งใจปฏิบัติดำเนินตามแนวทางดังที่กล่าวมาแล้วนี้ เมื่อพลังแห่งสมาธิสติปัญญาของท่านบังเกิดขึ้น ท่านสามารถที่จะน้อมนำสมาธิสติสติปัญญาไปใช้ในประโยชน์ ได้ทั้งทางคดีโลกและคดีธรรม ท่านสามารถที่จะใช้พลังสมาธิพลังสติไปสนับสนุนกิจการที่ท่านทำอยู่ในชีวิตประจำวัน คือในขณะที่ท่านเดินท่านก็จะรู้การเดิน เวลาท่านทำงานสติสัมปชัญญะจะไปจดจ่ออยู่ที่งาน เมื่อเวลาท่านคิดสติสัมปชัญญะจะไปจดจ่ออยู่ที่ความคิด ไม่ว่าท่านจะเคลื่อนไหวไปมาทางใดสติสัมปชัญญะเขาจะทำหน้าที่ ของเขาทันทีซึ่งมันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องจิตเรื่องใจภายใน ถ้าหากสมมติว่า เราทำสติตามรู้การยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิด ตลอดเวลาจิตของเรายังไม่สงบเป็นสมาธิก็ตาม แต่เราจะได้พลังทางสติสัมปชัญญะ เมื่อเราได้พลังทางสติสัมปชัญญะเราสามารถที่จะน้อมนำ พลังจิตพลังสติปัญญาของเราไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่างๆใครปฏิบัติตามสมาธิตามแบบนี้จะเข้าในลักษณะที่เป็นผู้ซึ่ง ไม่รู้จักแต่นั่งหลับตาสมาธิอย่างเดียวยังจะมองดูท่าคือผืนแผ่นดินของเราด้วย จะเป็นผู้ไม่ทอดทิ้งประเทศชาติบ้านเมืองยิ่งปฏิบัติภูมิจิตภูมิใจสูงขึ้นไปเท่าไหร่ จะรู้สึกว่าไม่เบื่อต่อชีวิตไม่เบื่อต่อการงาน ไม่เบื่อต่อธุรกิจต่างๆไม่เบื่อโลก จะเกิดความเมตตาสงสารชาวโลกมากยิ่งขึ้น ถ้าครอบครัวใดเกิดระหองระแหง ไม่ค่อยจะราบรื่นเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆถ้าคู่สามีภรรยามาทำสมาธิฝึกหัดจิตแบบนี้ เมื่อพลังของสมาธิพลังสติปัญญาเกิดขึ้นแล้วความรักความเมตตาปราณี จะเกิดมีในกันและกัน ผู้ที่เป็นบิดามารดาจะมีความรักความปราณีในบุตรธิดาของตนเป็นอย่างมาก ผู้บังคับบัญชาจะมีความเมตตาปราณีต่อผู้ที่ใต้บังคับบัญชา แล้วสิ่งพิเศษอย่างหนึ่งจะเพิ่งเกิดขึ้นเราจะเป็นผู้ซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ และเราจะไม่มองเห็นว่าโลกนี้เป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่าย เราจะมองเห็นว่าโลกนี้เป็นสิ่งที่น่าศึกษาให้รู้ความจริง ความจริงเราอาจจะเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าสอนให้เราภาวนาเพื่อหนีจากโลก แต่ความจริงพระองค์ไม่ได้สอนเช่นนั้น มีแต่สอนให้เราเรียนให้ศึกษาให้รู้ความเป็นจริงของโลก ในเมื่อรู้ความเป็นจริงของโลกจิตของเราจะหนีโลกหรือจะอยู่กับโลกมันเป็นเรื่องของจิตซึ่งมันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ ดังพุทธภาษิตในหลักสูตรแห่งรัฐแห่งรัฐธรรมเอกที่ท่านตรัสไว้ว่า เอถาปตะติมังโลกังจิตตังราชรสูปมังยะถาภาลาวิสีพันตินัตติสังโฆวิชานตัง เยติตังสัญญเมตสันติโมกขันติมาลปันธนา สูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันวิจิตรบรรจงดุจราชรถทรงของพระราชาที่พวกคนเขาปกอยู่ แต่ สอนให้ดูโลกไม่ใช่หรือ ทำไมพระองค์จึงสอนให้เราดูโลก เพราะโลกนี้เป็นสภาวะธรรมเป็นสภาวะธรรมที่แสดงปรากฏการณ์ให้เรารู้ความจริงอยู่เสมอ ที่พวกเราทั้งหลายพากันหลงโลกหรือพากันเบื่อโลกเพราะยังไม่รู้ความจริงของโลก โลกทั้งหลายทั้งปวงที่มีที่เป็นอยู่นี้ ความเป็นจริงของเขาก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นเองเพราะโลกเป็นสภาวะธรรม ศูนย์รวมแห่งสภาวะธรรมอยู่ที่พระไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนพระพุทธศาสนา เพื่อจะให้พุทธบริษัทสร้างพลังจิตเพื่อจะให้กำหนดพิจารณาดูกฎความเป็นจริงของโลกดังที่กล่าวแล้ว ให้รู้รวมลงไปสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นไม่มีสิ่งอื่นปรากฏอยู่ ในเมื่อผู้มาศึกษาปฏิบัติธรรมะมารู้แจ้งเห็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาใครจะพอใจก็ตามไม่พอใจก็ตามจะชอบก็ตามไม่ชอบก็ตาม เขาย่อมเป็นไปตามกฎธรรมชาติอย่างนั้นไม่มีใครหักห้ามได้ อันนี้คือกฎแห่งความเป็นจริงของโลก วันนี้ได้กล่าวธรรมะพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านผู้ฟัง ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา จึงขอยุติลงด้วยประการฉะนี้ แต่ในที่สุดท้ายนี้ จะขอถือโอกาสแก้ข้อข้องใจของบรรดานักปฏิบัติบางอย่าง เคยได้เห็นมีผู้ไปถามว่า ในเมื่อภาวนาในตอนแรกๆจิตสงบเป็นสมาธิมีปีติและมีความสุขเป็นอย่างดี แต่เมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไปแล้วทำไมจิตมีแต่ความฟุ้งซ่าน อันนี้เป็นปัญหาที่นักปฏิบัติจะต้องทำความเข้าใจ โดยหลักวิชาการที่ท่านเขียนไว้ในแบบท่านว่า ศีลอบรมสมาธิสมาธิอบรมปัญญาปัญญาอบรมจิต ในเมื่อเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญา ประชุมรวมเป็นหนึ่งแล้ว ตัวจิตผ่านความสงบเป็นสมาธิบ่อยๆจิตย่อมมีพลังงาน พลังงานที่เด่นชัดที่สุดก็คือตัวสติในเมื่อจิตมีสติสัมปชัญญะประกอบเป็นเจตสิกอยู่ตลอดเวลา จิตย่อมต้องการจะทำงาน เมื่อจิตมีสติสัมปชัญญะจิตไม่ติดปีติและความสุขซึ่งเกิดขึ้นจากสมาธิ เมื่อจิตไม่ติดปีติและความสุขจิตจึงต้องการทำงานเขาจึงมีความคิดอยู่ตลอดเวลา ดังที่มติของท่านอาจารย์เขาได้กล่าวว่าเวลานี้จิตของข้าไม่เคยสงบสักทีมีแต่ความคิด เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ใดภาวนาในเบื้องต้นจิตมีความสงบมีปีติมีความสุขอย่างเหลือล้น แต่ภายหลังมาพอกำหนดจิตลงเพียงนิดหน่อยพอจิตรู้สึกว่าสงบลงไปแล้วมีแต่ความคิดเกิดขึ้น อันนั้นคือจิตของท่านเริ่มจะเดินวิปัสสนาปัญญาเริ่มจะเกิด ในเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านจะไปเสียอกเสียใจความคิดเกิดขึ้นก็ให้ทำสติกำหนดตามรู้ความคิดนั้นไป จนกระทั่งจิตของท่านสามารถกำหนดจนกระทั่งสติของท่านสามารถกำหนดดูความคิดของท่านเองโดยอัตโนมัติเป็นการใช้ได้ และอีกท่านหนึ่งมามาถามว่า ในเมื่อบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธไปจิตสงบสว่างลงไปทำบ่อยๆเข้า หนักๆเข้านอนไม่หลับทั้งคืน จนเกิดความสงสัยตัวเองว่าจะเป็นโรคประสาทไปเที่ยวถามหมอให้หมอตรวจ หมอตรวจแล้วก็ไม่รู้สมุฏฐานว่าท่านผู้นั้นเป็นโรคอะไร อันนี้ปัญหาอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นแก่นักปฏิบัติ โดยที่ผู้ฝึกฝนอบรมสมาธิจนคล่องตัวจนชำนิชำนาญแล้ว สมาธิของเขาจะมีอยู่ทั้งหลับทั้งตื่นแม้นอนหลับลงไปแล้ว การนอนหลับของเขาไม่ใช่การนอนหลับอย่างมืดมิดไปอย่างธรรมดาพอหลับปุ๊บลงไปแล้วจิตเกิดมีสมาธิจึงเกิดมีความตื่นอยู่ตลอดคืน ทำให้ผู้ภาวนาเข้าใจว่าตัวเองนอนไม่หลับ ก็สังเกตการนอนไม่หลับย่อมมีความกระวนกระวาย มีความอึดอัดรำคาญตลอดคืนที่นอนไม่หลับ เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วจะรู้สึกเมื่อยเพลียอิดโรย แต่การหลับด้วยสมาธิคือหลับลงไปแล้วจิตสว่างไสวมีความรู้สึกตื่นอยู่ตลอดคืน แล้วเราก็เข้าใจว่าเรานอนไม่หลับ แต่แท้ที่จริงร่างกายเขานอนหลับอย่างสบาย แต่จิตไม่หลับเพราะท่านผู้นั้นมีสมาธิ สืบเนื่องกันไม่ขาดสายทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วความเป็นของนักสมาธิที่บำเพ็ญจิตจนคล่องตัวจนชำนิชำนาญในการบำเพ็ญสมาธิแล้วจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าไปเข้าใจผิดอย่าไปตกใจ ร่างกายของท่านในขณะนั้นหลับอย่างสบายเลือดลมเดินอย่างคล่องตัว เมื่อท่านตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเบากายเบาใจ จิตใจปลอดโปร่ง ร่างกายก็กระปรี้กระเปร่าหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไม่บูดบึ้ง นี่คือหลักคือผลของการทำสมาธิ เพราะงั้นเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้อย่าตกใจ และอีกท่านหนึ่งเคยกล่าวว่าภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ดีๆพอจิตสงบลงไปนิดหน่อย มันดันทุลังไปสวดคาถาชินบัญชร ทีนี้พอสวดคาถาที่เราบัญชรสวดสวดไปสวดไปจิตเกิดความสว่างไสวขึ้นเลยกลายเป็นสมาธิ อันนี้ถ้าเหตุการณ์อย่างนี้ก็ย่อมเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติ และอีกบางท่านในเมื่อกำหนดพิจารณา พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น เมื่อจิตสงบลงไปแล้วแทนที่มันจะมาพิจารณาอยู่ที่ผมขนเล็บฟันหนังอย่างเดิม มันกลับไปค้นคว้าพิจารณาอยู่ในสายงานที่เราทำอยู่ทุกวันทุกวัน อันนี้ก็มีอันเป็นไปได้ ถ้าหากว่าท่านผู้ใดเป็นอย่างนี้ เมื่อพิจารณากายคตาสติผมขนเล็บอยู่เมื่อจิตสงบลงไปพิจารณาเรื่องงานเรื่องการหรือวิชาความรู้ที่เรียนมาทางโลก อย่าได้เข้าใจผิดว่าจิตของท่านเดินทางผิด โดยวิสัยของจิตในเมื่อสงบลงเป็นสมาธิบรรลุถึงความเป็นเองโดยธรรมชาติแล้ว จิตเขาจะปฏิวัติตัวไปเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเขาจะรู้จะเห็นจะเป็นอย่างไรเรื่องของจิต เราจะมีอำนาจควบคุมเขาได้เฉพาะเวลาที่เขาไม่สงบและไม่มีสมาธิ ในเมื่อเขามีสมาธิมีสติปัญญาดีแล้วเขาจะปฏิวัติตัวเองไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นใครเป็นอย่างนั้นอย่าไปตกใจอย่าไปเข้าใจว่าจิตของเราเดินออกนอกลู่นอกทาง ทีนี้บางท่านเมื่อภาวนาจิตสงบสว่างลงไปแล้ว ก็ไปเห็นภาพนิมิตต่างๆบ้างหรือผุดเป็นความรู้เป็น ธรรมะขึ้นมาบ้าง ในเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านอย่าเป็นท่านอย่าไปติดใจหรืออย่าไปเอะใจกับสิ่งนั้นๆถ้าอย่างสมมติว่าท่านภาวนาเห็นภาพนิมิตถ้าท่านเกิดเอะใจขึ้นมา จิตของท่านจะถอนจากสมาธิเมื่อถอนจากสมาธิแล้วภาพนิมิตท่านจะหายไป วิธีปฏิบัติต่อเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งนั้น ให้ท่านกำหนดหมายเพียงแค่ว่าสิ่งนั้นเป็นอารมณ์สิ่งรู้ของจิตสิ่งระลึกของสติ ทำความรู้สึกไว้ที่จิตความรู้สึกอยู่ที่ไหนทำความรู้สึกสำรวมอยู่ในที่นั้น ถ้าท่านสามารถยับยั้งเอาไว้ไม่ให้สมาธิของท่านเปลี่ยนแปลงจิตของท่านเปลี่ยนแปลงและไม่เกิดเอะใจ ภาพนิมิตแต่สิ่งรู้นั้นๆจะปรากฏตัวอยู่ให้ท่านดูได้นานๆแล้วท่านจะได้สติปัญญาเพราะภาพนิมิตแต่ความรู้นั้น และบางท่านภาวนาไปแล้วพิจารณาอสุภกรรมฐานก็จิตสงบลงบ้างก็มีกลิ่นเหม็น เหมือนไฟไหม้เหมือนผีเน่าอะไรทำนองนี้ อันนี้อย่าเข้าใจว่าสิ่งอื่นมาแสดงปรากฏการณ์ให้ท่านรู้จิตของท่านนั่นแหละเป็นผู้ปรุงขึ้นมา ปรุงขึ้นมาเพื่อสนับสนุนความคิดของท่านเพราะท่านกำลังพิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง ให้เห็นเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกอยู่ ในเมื่อจิตของท่านสงบลงไปแล้ว จิตของท่านก็แสดงความรู้ขึ้นมาให้ท่านรู้และท่านไม่ควรไปตกใจกับเหตุการณ์นั้นๆวิธีปฏิบัติต่อเหตุการณ์อย่างนี้ก็เพียงแต่ว่า ทำสติกำหนดรู้ไว้ที่จิตอย่างเดียว ไม่ต้องไปคำนึงถึงสิ่งนั้นๆและไม่ควรเอะใจตื่นใจเพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จิตของท่านปรุงแต่งขึ้นมาเอง ไม่ใช่สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาปรากฏตัวให้ปราให้ท่านเห็นท่านรู้ แม้เหตุการณ์อื่นๆที่จะพึงปรากฏขึ้นก็ตาม ขอให้ท่านทั้งหลายจงกำหนดรู้ไว้ว่า สิ่งทั้งปวงนั้นเป็นแต่เพียงอารมณ์เครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ ผู้ปฏิบัติควรจะได้ทำสติสำรวมรู้อยู่ที่จิตเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นี่คือหลักการปฏิบัติ ทีนี้ถ้าหากสมมติว่าท่านพิจารณาอะไรไปกำหนดอะไรไปพอมีสิ่งใดเกิดขึ้นมาแล้ว ท่านเกิดเอะใจขึ้นมา สมาธิถอนแล้วก็เกิดคำถามขึ้นมาว่านี่คืออะไร ถ้าปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นมาท่านอย่าไปคิดหาคำตอบ ให้กำหนดรู้ที่จิตทำสติรู้อยู่ที่จิตคอยจ้องดูความคิดที่จะพึงเกิดขึ้น ในเมื่อความคิดอันใดเกิดขึ้นก็ทำสติตามรู้ไปรู้ไปในเมื่อท่านเผลอลงไปนิดหน่อยจิตว่าง คำตอบในแง่ที่ท่านสงสัยจะปรากฏขึ้นมาให้ท่านรู้ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่นักปฏิบัติจะพึงผ่านและพึงประสบ เพราะฉะนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามให้กำหนดรู้ที่จิตเป็นเรื่องสำคัญ ให้ถือว่าสิ่งรู้สิ่งเห็นเหล่านั้นเป็นแต่เพียงอารมณ์เครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ การภาวนานี้ไม่ใช่ภาวนาเอาขั้นเอาตอน เรามีจุดประสงค์ที่จะสร้างสติให้มีประสิทธิภาพ มีพลังเข้มแข็งขึ้น จนกลายเป็นสติปัฏฐานสามารถที่จะดำรงตัวอยู่ในสภาพปกติ เป็นสตินทรีย์สามารถที่จะตามรู้กิเลสและอารมณ์ได้เป็นสติวินโยจะเป็นยามเฝ้าอยู่ที่จิตตลอดเวลา เมื่ออารมณ์อะไรผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือแม้อารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในสมาธิสติวินโยตัวนี้จะทำหน้าที่รู้เท่าเอาทันไม่หลงความรู้ความเห็นนั้นๆแล้วจิตของท่านจะดำเนินไปสู่ทางที่ถูกต้องแห่งการปฏิบัติด้วยประการฉนี้ ในท้ายที่สุดนี้ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและความปรารถนาดีของท่าน ที่มุ่งที่จะศึกษาปฏิบัติธรรมเพื่อความบรรลุมรรคผลนิพพาน สิ่งใดที่ท่านตั้งปณิธานปรารถนาเอาไว้ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามมโน มัยที่ท่านปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านโดยนัยยะดังบรรยายมาก็สมควรแก่เวลาด้วยประกาศฉะนี้ รับก่อนนะครับ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง